ธรรมบรรยายก่อนนอน นั่งสมาธิผิด นั่งทั้งชาติก็ไม่สงบ หลวงพ่อชา สุภัทโท บทนำ ค่ำคืนนี้เรามานั่งฟังเรื่องเล่าธรรมะเพื่อพักใจให้สงบ หลวงพ่อชาสอนว่า สมาธิไม่ใช่การขังใจ แต่คือการรู้ใจตามความเป็นจริง หลายคนเข้าใจผิด พยายามนั่งสมาธิมาหลายปี แต่ใจยังไม่สงบ เพราะเดินทางผิด เข้าใจผิด และติดกับดักสามอย่างใหญ่ๆ ที่ท่านเรียกว่า ทางสุดโต่ง ซึ่งไม่อาจนำไปสู่ปัญญาได้ คืนนี้เราจะค่อยๆเดินตามคำสอนนั้นทีละตอน เหมือนเดินเข้าสวนป่าอย่างสงบ ฟังเสียงลม เสียงจิ้งหรีด แล้วเรียนรู้ไปด้วยกัน ตอนที่หนึ่ง กับดักของการปฏิบัติผิด หัวใจของเรื่อง นั่งสมาธิผิด ต่อให้นั่งทั้งชาติก็ไม่สงบ หลวงพ่อชาสอนว่า ถ้าเราเดินไปผิดทาง ต่อให้เดินทั้งวันทั้งคืน ก็ไม่มีวันถึงที่หมาย ฉันใด การนั่งสมาธิก็ฉันนั้น ถ้าเข้าใจผิดเสียแต่ต้น ต่อให้นั่งจนแก่ชรา ใจก็ไม่อาจสงบลงได้ ทำไมคนมากมายนั่งสมาธิแต่ไม่สงบ ในยุคนี้มีคนจำนวนมากสนใจการนั่งสมาธิ บางคนเริ่มต้นจากความอยากสงบ อยากคลายเครียด อยากหลุดพ้นจากปัญหาในชีวิตประจำวัน บางคนเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม บางคนฝึกเองที่บ้าน หลายคนตั้งใจจริง ยอมสละเวลา วันแล้ววันเล่า นั่งกันทีละชั่วโมงบ้าง หลายชั่วโมงบ้าง แต่ก็ยังบ่นว่า ใจไม่สงบเลย นั่งแล้วฟุ้งไปหมด ยิ่งนั่งยิ่งเครียด ทำไมคนอื่นเขาเห็นนิมิต ทำไมเรานั่งจนเมื่อย แต่ไม่เห็นอะไรเลย หลวงพ่อชามักจะหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า ก็เพราะนั่งผิด นั่งทั้งชาติมันก็ไม่สงบหรอก คำตอบนี้เหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจผู้ปฏิบัติ ทำไมเราจะนั่งผิดได้ ในเมื่อเราก็ตั้งใจจะนั่งให้ดีที่สุด ทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง แต่ท่านยืนยันว่าผิด แล้วก็ชี้ทางให้เราเห็นว่าผิดตรงไหน หลวงพ่อจึงแสดงธรรมอธิบายว่า การนั่งสมาธิที่ผิดนั้นมักจะตกอยู่สามกับดักใหญ่ๆ หรือที่เรียกว่าสามทางสุดโต่ง ที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญ และผู้ปฏิบัติแทบทุกคนล้วนเคยติดอยู่ กับดักข้อที่หนึ่ง การกดข่มหรือบังคับจิต ความเข้าใจผิด ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่มักเข้าใจว่า สมาธิคือการทำให้จิตหยุดคิด พอมีความคิดเกิดขึ้น ก็รีบกด รีบห้าม รีบขับไล่ เพราะกลัวว่าถ้าจิตคิดแล้วจะไม่สงบ จึงใช้ความเพียรแบบผิดๆ คือความเพียรที่เต็มไปด้วยความเกรง ความบังคับ และความเครียด บางคนนั่งแล้วทำหน้าตาเคร่งเครียด หายใจก็ฝืนให้สั้น หรือยาวเกินไป กลัวว่าถ้าหายใจไม่ถูกต้องจะไม่เกิดสมาธิ จนในที่สุด กายก็เมื่อย ใจก็เหนื่อยล้า แต่ความสงบที่แท้จริงไม่เคยเกิดขึ้น หลวงพ่อชาจึงสอนว่า การกดข่มจิตก็เหมือนกับจับนกใส่กรง เราคิดว่านกอยู่ในกรงแล้วมันจะสงบ แต่แท้จริงนกดิ้นรน กระพือปีก ตีกรงเสียงดังตลอดเวลา จิตที่ถูกกดก็เหมือนกัน มันจะดิ้น มันจะสู้ พอเราคลายเมื่อไหร่ มันก็หนีออกมาแรงกว่าเดิม อีกเปรียบเทียบที่ท่านใช้บ่อยคือ เอาหินทับหญ้า หญ้าไม่ได้ตาย เพียงแต่เรามองไม่เห็น พอเอาหินออก หญ้าก็งอกแรงกว่าเดิม ความคิดก็เช่นกัน ยิ่งกดก็ยิ่งสะสม พอปล่อยเมื่อไหร่ มันก็ผุดขึ้นมาราวกับน้ำพุ ผลเสียของการกดข่ม กายตึงเครียด ปวดเมื่อย ใจเหนื่อยล้า ขัดแย้งในตัวเอง บางคนถึงขั้นท้อแท้ คิดว่าตนเองไม่มีบุญ ไม่มีวาสนา สุดท้ายเลิกนั่งสมาธิ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องยาก หลวงพ่อชาจึงเตือนว่า นี่ไม่ใช่สมาธิที่ถูกต้อง แต่เป็นมิจฉาสมาธิ เพราะเกิดจากความเข้าใจผิดตั้งแต่แรก กับดักข้อที่สอง การปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน ความเข้าใจผิด บางคนไปอีกสุดโต่งหนึ่ง คือไม่กด แต่ก็ไม่รู้จักควบคุมหรือรู้ทัน ปล่อยให้ใจคิดไปตามเรื่องต่างๆ บางทีก็นึกถึงเรื่องอดีตที่เศร้าใจ บางทีก็กังวลเรื่องอนาคต บางทีก็เพ้อฝันเรื่องดีๆ นั่งไปหนึ่งชั่วโมง ก็เหมือนนั่งคิดไปหนึ่งชั่วโมง ไม่ต่างอะไรกับการนอนคิดเล่นอยู่บนเตียง หลวงพ่อชามักจะเปรียบว่า จิตที่ฟุ้งซ่านนั้นเหมือนลิงในป่า ไม่เคยอยู่นิ่ง วิ่งกระโดดจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นไม้หนึ่งตลอดเวลา หรือเหมือนควายที่ชอบกินหญ้าข้างนา เจ้าของไม่ดูแล ควายก็เดินเพลินไปเรื่อยๆ จนบางทีไปทำลายไร่นาของคนอื่น ถ้าไม่มีสติเป็นเชือกคุม จิตก็จะวุ่นวายไปทุกทิศทาง นั่งเท่าไหร่ก็ไม่เกิดความตั้งมั่น ผลเสียของการปล่อยใจ เคยชินกับการคิดเรื่อยเปื่อย ไม่เห็นความจริงของกายใจ จิตไม่มีกำลัง ไม่ตั้งมั่น เวลามีปัญหาก็แก้ด้วยการคิดฟุ้งไปเรื่อยๆ ไม่จบสิ้น นี่คืออีกด้านหนึ่งของความผิดพลาดที่ทำให้ผู้ปฏิบัติไม่ก้าวหน้า กับดักข้อที่สาม ความอยากได้ผล ความเข้าใจผิด กับดักที่ละเอียดที่สุด คือความอยาก
ความพยายามที่ไม่ถึงฝั่ง ผู้คนมากมายทั่วโลกพยายามหาความสงบทางใจ บางคนเดินทางไปตามวัดป่าในถิ่นอีสาน บางคนบินไปถึงอินเดีย บางคนซื้อหนังสือสมาธิหลายเล่ม บางคนเข้าคอร์สภาวนาเป็นสิบสิบครั้ง แต่กลับรู้สึกเหมือนเดิม คือใจไม่สงบ หลายคนถึงกับถอนหายใจว่า ฉันคงไม่มีบุญ ไม่มีวาสนา สมาธิคงไม่ใช่ทางของฉัน ทำไมคนอื่นบอกว่าแค่หลับตาก็สงบ แต่ฉันนั่งทีไรกลับเหมือนต่อสู้กับใจทั้งวัน หลวงพ่อชาได้ฟังคำบ่นเหล่านี้ ท่านก็หัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า ไม่ใช่ว่าพวกเธอทำไม่ได้หรอก แต่พวกเธอนั่งผิด นั่งทั้งชาติก็ไม่สงบหรอก คำว่านั่งผิดของท่าน ไม่ได้หมายถึงนั่งขัดสมาธิผิดข้าง หรือนั่งเก้าอี้แทนการนั่งพื้น แต่หมายถึงเข้าใจผิดตั้งแต่ต้นว่าสมาธิคืออะไร แล้วไปทำผิดวิธี พอผิดตั้งแต่ต้น ทางก็วกวน ไม่มีวันถึงจุดหมาย สามกับดักใหญ่ที่ทำให้ปฏิบัติไม่ก้าวหน้า หลวงพ่อชาจึงแจกแจงให้เห็นชัดว่า คนส่วนใหญ่ติดกับดักสามประการ หรือที่เรียกว่าทางสุดโต่ง สามประตูนี้เหมือนกับดักที่ดักสัตว์ป่า ใครเดินพลาดเข้าไปก็ติดอยู่ ไม่อาจก้าวไปต่อได้ กับดักข้อแรก การกดข่มหรือบังคับจิต ทำไมคนถึงกดข่ม เพราะเข้าใจว่าสมาธิคือการไม่คิด จึงพยายามกดความคิดให้นิ่ง บางคนใช้วิธีเกร็งกล้ามเนื้อ บางคนใช้วิธีเพ่งลมหายใจแรงๆ บางคนกดจนปวดหัว เพราะเชื่อว่าถ้าไม่คิดก็แปลว่าสงบ จริงๆ แล้วความคิดเป็นธรรมชาติของจิต เหมือนคลื่นเป็นธรรมชาติของทะเล ไม่มีทะเลที่ไม่มีคลื่น มีแต่ทะเลที่คลื่นสงบลงเองเพราะลมเบา เช่นเดียวกัน ไม่มีจิตที่ไม่มีความคิด มีแต่จิตที่รู้ความคิดตามจริง จึงไม่ถูกรบกวน เปรียบเทียบของหลวงพ่อชา หลวงพ่อชามักพูดว่า เหมือนเอามือกดน้ำไว้ น้ำมันจะดิดแรงกว่าเดิม เหมือนเอาหินทับหญ้า หญ้าไม่ได้ตาย พอเอาหินออก มันโตยิ่งกว่าเดิม การกดความคิดก็เช่นเดียวกัน ยิ่งกดยิ่งสะสม พอคลายเมื่อไหร่ก็พุ่งแรงกว่าเดิม บางคนถึงขั้นนอนไม่หลับ เพราะสมองมันฟุ้งสะสมมาทั้งวัน เรื่องเล่าประกอบ มีโยมคนหนึ่งมาบอกหลวงพ่อชาว่า นั่งสมาธิแล้วปวดหัวมาก คิดว่าถูกผีหลอก หลวงพ่อจึงถามว่า เอ็งนั่งทำยังไง โยมตอบว่า ผมเพ่งลมให้มันหยุดให้ได้ ไม่ให้คิดเลย หลวงพ่อหัวเราะแล้วบอกว่า ไม่ได้หรอกเอ็ง ใจมันอยากคิดก็ปล่อยมันคิด หน้าที่ของเราคือรู้ว่ามันคิด รู้แล้วไม่ต้องไปบังคับมันต่างหาก พอโยมคนนั้นลองใหม่ แค่รู้ว่าคิด แล้วกลับมาที่ลม ไม่กี่วันใจก็สงบลงอย่างอ่อนโยน ปวดหัวก็หายไปเอง กับดักข้อที่สอง การปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน ทำไมคนถึงปล่อยใจ เพราะไม่อยากเกรง จึงคิดว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ นั่งเฉยๆ เดี๋ยวใจก็สงบเอง แต่แท้จริงไม่ใช่การสงบ แต่เป็นการปล่อยให้จิตทำตามนิสัยเดิม คือฟุ้งไปเรื่องอดีต อนาคต เรื่องงาน เรื่องบ้าน ผลคือเวลาผ่านไปเร็ว แต่ไม่เกิดการตั้งมั่น จิตไม่มีพลัง เปรียบเทียบของหลวงพ่อชา ท่านเปรียบว่า เหมือนลิงในป่ากระโดดไปมาไม่หยุด เหมือนควายกินหญ้าข้างนา ถ้าเจ้าของไม่คุม มันจะเดินไปทั่ว ถ้าไม่มีสติเป็นเชือกผูกจิต ก็จะฟุ้งไปเรื่อย สมาธิที่แท้จริงย่อมไม่เกิด
เรื่องเล่าประกอบ มีสามเณรองค์หนึ่งชอบนั่งหลับตานานๆ หลวงพ่อชาสังเกตแล้วถามว่า เณรนั่งทำอะไร เณรตอบว่า นั่งสมาธิครับ ท่านเลยถามต่อว่า แล้วใจอยู่ไหน เณรตอบว่า ใจผมคิดเรื่องบ้าน คิดถึงแม่ คิดถึงเพื่อน หลวงพ่อจึงบอกว่า นั่นไม่ใช่นั่งสมาธิ นั่นนั่งคิดเล่นเฉยๆ กับดักข้อที่สาม ความอยากได้ผล ทำไมคนถึงอยาก เพราะเราเริ่มต้นด้วยความหวัง อยากสงบ อยากพ้นทุกข์ อยากเก่งเหมือนครูบาอาจารย์ ความอยากนี้จึงแฝงอยู่ทุกครั้งที่เรานั่ง พอนั่งแล้วไม่สงบ ใจก็หงุดหงิด พอนั่งแล้วไม่มีนิมิตก็เสียใจ พอเห็นคนอื่นพูดถึงฌานก็ยิ่งอยากได้บ้าง เปรียบเทียบของหลวงพ่อชา อยากให้น้ำใส แล้วไปกวนมัน มันก็ขุ่นกว่าเดิม เหมือนเราอยากให้นกมาหา แต่ยิ่งไล่ตามมันยิ่งบินหนี ต้องนั่งเฉยๆ เดี๋ยวนกก็มาเอง สมาธิไม่ใช่ของที่ได้ด้วยความอยาก แต่เกิดขึ้นเพราะการปล่อยวางและรู้ตามจริง เรื่องเล่าประกอบ มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งมาหาหลวงพ่อชาว่า หนูอยากเห็นแสง หนูอยากเห็นนิมิต ทำไมคนอื่นเห็น หนูไม่เห็นเลย หลวงพ่อบอกว่า ถ้าอยากเห็นก็จะไม่เห็น เพราะความอยากคือกิเลส แล้วท่านยกเปรียบเทียบว่า เหมือนเรายืนดูเงาในน้ำ ถ้าอยากให้เงาสวยแล้วก็กวนน้ำ เงาก็ยิ่งไม่ชัด ถ้าอยากเห็นชัดต้องหยุดกวน แล้วมันก็จะใสเอง ผลเสียของทั้งสามกับดัก เมื่อเข้าไปติดในสามกับดักนี้ ผลที่ตามมาคือ หมดแรงใจ นั่งเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ รู้สึกท้อแท้ เสียเวลา นั่งเป็นปีๆ แต่ใจไม่ต่างจากเดิม เข้าใจผิดในพระศาสนา บางคนถึงกับคิดว่าสมาธิเป็นเรื่องเหลวไหล เสี่ยงต่อการหลงผิด ไปตามหาทางลัด แสวงหาของวิเศษ แทนที่จะฝึกใจ หลวงพ่อจึงเตือนว่า ต้องเข้าใจให้ถูก ถ้าไม่แก้ไข ต่อให้นั่งจนแก่ ก็ไม่เห็นผล วิธีรู้เท่าทันกับดัก และแก้กับดัก หลวงพ่อชามิได้เพียงบอกว่า นี่ผิด แต่ยังสอนวิธีแก้ให้ด้วย ถ้ารู้ตนเองกดข่ม ให้ผ่อนคลาย เห็นความคิดเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ารู้ตนเองปล่อยใจฟุ้ง ให้ดึงกลับมาที่ลมหายใจเบาๆ ถ้ารู้ตนเองอยากได้ผล ให้เตือนตัวเองว่า หน้าที่คือรู้ ไม่ใช่อยาก บทสรุปตอนที่หนึ่ง
สมาธิที่ผิดพลาดมีสามประการใหญ่ คือกดข่ม ปล่อยฟุ้ง และอยากได้ สามอย่างนี้ทำให้จิตไม่สงบอย่างแท้จริง หลวงพ่อชาจึงบอกเสมอว่า ถ้าปฏิบัติผิดต่อให้นั่งทั้งชาติใจก็ไม่สงบ การรู้เท่าทันกับดักจึงเป็นก้าวแรกของผู้เดินบนเส้นทางธรรม เมื่อเห็นโทษของมันแล้ว เราจะไม่ตกหลุมพรางอีก แต่หันไปหาทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน
ตอนที่สอง ทางสายกลางของการนั่งสมาธิ เมื่อเห็นกับดักจึงต้องหาทางที่ถูก ในตอนแรกเราได้รู้แล้วว่าการนั่งสมาธิที่ผิดมีสามประการคือ กดข่ม ปล่อยฟุ้ง และอยากได้ผล สิ่งเหล่านี้คือทางสุดโต่งที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า ไม่ใช่หนทางสู่ความดับทุกข์ แต่ถ้าไม่กด ไม่ปล่อย ไม่อยาก แล้วเราควรทำอย่างไร คำตอบของหลวงพ่อชาเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง คือเดินตามทางสายกลาง หรือที่ท่านเรียกว่า นั่งให้พอดีพอดี อย่าไปทำมันเกิน อย่าทำมันน้อยเกิน การนั่งสมาธิที่ถูกต้องไม่ใช่การฝืน แต่ก็ไม่ใช่การตามใจ มันคือการอยู่กับความจริงตรงหน้าอย่างอ่อนโยน ด้วยสติ และความเมตตาต่อตัวเอง การจัดเตรียม วางรากฐานก่อนนั่ง หนึ่ง กายต้องไม่รบกวนใจ หลวงพ่อชามักสอนว่า อย่านั่งให้กายมันทุกข์เกินไป กายทุกข์ใจมันก็ไม่ยอมอยู่หรอก การนั่งไม่ใช่การทรมานตน กายควรอยู่ในท่าที่พอเหมาะ บางคนชอบนั่งขัดสมาธิเพชร แต่ปวดจนทนไม่ได้ ความจริง นั่งพับเพียบหรือนั่งเก้าอี้ก็ได้ ขอเพียงให้ใจอยู่ได้ ไม่ต้องกังวลกับความเจ็บปวดเกินไป อุปมาที่ท่านชอบยกคือ เหมือนเราเลี้ยงวัว จะเอาเชือกไปผูกที่แน่นเกิน วัวมันดิ้นจะเจ็บ แต่ถ้าปล่อยไม่ผูกเลย วัวก็หาย ต้องผูกพอดีพอดี ให้มันเดินเล่นได้แต่ไม่หลุด ด้วยใจต้องไม่ถูกบีบคั้น ก่อนจะเริ่มนั่ง ควรปรับใจให้สบาย ไม่คาดหวัง ไม่คิดว่าจะต้องสงบหรือได้อะไร ให้วางใจเหมือนผู้เฝ้ามองดูเมฆบนท้องฟ้า รู้ว่าเมฆลอยมา เดี๋ยวก็ผ่านไป หลวงพ่อชามักพูดว่า นั่งไปเหมือนเราดูหนังนะ อย่าไปเล่นกับมัน ให้ดูเฉยๆ การตั้งสติด้วยลมหายใจ อานาปานสติ หัวใจสำคัญของการเดินทางสายกลาง คือมีสติอยู่กับลมหายใจ หนึ่ง รู้ตามจริง ไม่บังคับ
หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าเข้ายาว หายใจออกสั้น ก็รู้ว่าสั้น ไม่ต้องบังคับให้ยาวหรือสั้น ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ หน้าที่ของเราคือ รู้ หลวงพ่อชาบอกว่า อย่าไปลากลม อย่าไปหั่นลม ให้มันเป็นของมันเอง หน้าที่ของเราคือ อยู่กับมันเท่านั้น ไม่ใช่การนับ แต่การรู้สึก บางสำนักให้นับลม แต่หลวงพ่อชามักแนะนำให้ รู้ตรงๆที่ลมผ่านเข้าออก เช่น ปลายจมูก หรือท้อง เพื่อให้จิตคุ้นกับปัจจุบัน ไม่ต้องไปพะวงกับการนับ ทำไมต้องลมหายใจ เพราะลมหายใจอยู่กับเราตลอดเวลา ไม่เลือกสถานที่ เวลาไหนก็ใช้ได้ เป็นของที่เรียกง่าย ไม่ต้องไปหาที่ไหน วิธีอยู่กับความคิดและอารมณ์ นี่คือหัวใจของการไม่กด ไม่ปล่อย และไม่อยาก เมื่อคิดให้รู้ว่าคิด ความคิดเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องบังคับ เพียงแต่บอกตัวเองในใจว่า อ๋อ คิดนะ แค่นั้นก็พอ แล้วจึงกลับมาที่ลมหายใจด้วยความอ่อนโยน เมื่อโกรธให้รู้ว่าโกรธ อารมณ์ทั้งหลายก็เช่นกัน เมื่อเกิดขึ้นก็แค่รู้ เช่น โกรธนะ สุขนะ เศร้านะ รู้แล้วไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องไปขับไล่ แค่ยอมรับว่าเป็นธรรมชาติของใจ กลับมาที่ฐานเดิม เมื่อรู้แล้วให้กลับมาที่ลมหายใจ หรือกายที่นั่งอยู่ เหมือนเรากลับบ้าน ไม่ต้องตามความคิดไป เพราะความคิดไม่ใช่ตัวเรา มันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจ หลวงพ่อชามักใช้อุปมาเพื่อให้ญาติโยมเข้าใจง่าย จิตเหมือนน้ำในแก้ว ถ้าเราวิ่งไปกวน น้ำก็ขุ่น แต่ถ้าวางเฉยๆ น้ำก็ตกตะกอนเอง จิตเหมือนไฟฉาย ถ้าเราเลื่อนไฟไปมา ภาพก็ไม่ชัด แต่ถ้าส่องนิ่งๆ เราจะเห็นรายละเอียดชัด จิตเหมือนเด็กเล็ก ถ้าเราบังคับมาก เด็กก็ร้อง ถ้าปล่อยมาก เด็กก็ซน แต่ถ้าเราคอยดูอยู่ใกล้ๆ เด็กก็ปลอดภัยและสงบเอง สมาธิในชีวิตประจำวัน หลวงพ่อชาเน้นย้ำว่า การปฏิบัติไม่ใช่เรื่องแค่ตอนนั่งหลับตา แต่คือการมีสติในทุกอิริยาบถ กำลังเดินก็รู้ว่าเดิน กำลังยกแก้วน้ำก็รู้ว่ายกแก้วน้ำ กำลังพูดก็รู้ว่าพูด ท่านสอนว่า อย่าให้สมาธิอยู่ในที่นั่งเท่านั้น ให้มันอยู่ทุกอิริยาบถ เพราะชีวิตจริงไม่ได้ใช้เวลาอยู่บนเบาะนั่ง แต่ใช้เวลาอยู่กับงาน ครอบครัว การพูดคุย หากฝึกสติในทุกกิจกรรม สมาธิก็จะต่อเนื่อง ไม่ขาดตอน เรื่องเล่าประกอบ มีครั้งหนึ่ง ศิษย์ถามหลวงพ่อชา หลวงพ่อครับ ผมนั่งสมาธิแล้วไม่สงบเลย แต่เวลาเดินไปตักน้ำ กลับรู้สึกสงบมาก แบบนี้ผิดหรือเปล่า หลวงพ่อตอบว่า ไม่ผิดหรอก สมาธิมันไม่ได้อยู่แค่ตอนนั่ง สมาธิมันอยู่ที่ใจ ถ้าเดินแล้วรู้ตัว นั่นแหละสมาธิ อีกครั้งหนึ่ง โยมถามว่า แล้วต้องนั่งวันละกี่ชั่วโมงถึงจะดีครับ หลวงพ่อหัวเราะแล้วบอกว่า ไม่ใช่นับเป็นชั่วโมงหรอกนะ ต้องนับว่าใจเรารู้กี่ครั้งมากกว่า ถ้าใจรู้บ่อยๆ แม้นั่งไม่นานก็มีผล อาการของสมาธิที่ถูกต้อง เมื่อปฏิบัติในทางสายกลาง จิตจะค่อยๆสงบอย่างเป็นธรรมชาติ มีลักษณะดังนี้ ใจอ่อนโยน เบาสบาย ไม่เกร็ง ความคิดยังมีแต่ไม่รบกวน เพราะเราแค่รู้ เกิดความพอใจที่จะนั่ง ไม่รู้สึกทรมาน จิตตั้งมั่นพอสมควรพร้อมสำหรับการพิจารณา หลวงพ่อชาบอกว่า สมาธิที่แท้จริง มันไม่ใช่การหลับ ไม่ใช่การนิ่งแข็ง แต่มันคือการรู้ชัดอยู่กับปัจจุบัน สมาธิไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นบาทฐาน หลวงพ่อชาสอนเสมอว่า สมาธิคือฐานรองรับของปัญญา ไม่ใช่ที่สุดของการปฏิบัติ สมาธิเหมือนการทำให้น้ำใส ปัญญาเหมือนการมองเห็นก้นแก้ว ถ้าเราติดอยู่ที่ความสุขของสมาธิ เราก็ยังไม่พ้นทุกข์ ต้องใช้ความสงบนั้น พิจารณากายใจต่อไป จึงจะเกิดการปล่อยวางจริงๆ บทสรุปตอนที่สอง การเดินทางสายกลางในการนั่งสมาธิมีหัวใจดังนี้ จัดกายให้สบาย อย่าทรมานตัวเอง วางใจให้อ่อนโยน ไม่คาดหวังผล ใช้สติอยู่กับลมหายใจตามธรรมชาติ รู้ความคิดและอารมณ์ แล้วปล่อย ไม่ตามต่อ ฝึกในชีวิตประจำวัน ไม่จำกัดเฉพาะตอนนั่ง สิ่งสำคัญคือ อย่ากด อย่าปล่อย อย่าอยาก แต่ให้รู้ตามจริงอย่างอ่อนโยน แล้วความสงบจะเกิดขึ้นเอง หลวงพ่อชาสรุปสั้นๆว่า การปฏิบัติไม่ใช่การทำอะไรให้มากมายหรอกนะ แค่รู้ตามจริงนี่แหละก็พอ